มาดูกิจกรรมดีๆของการไฟฟ้านครหลวงค่ะ MEA Charity Bike Ride ปัดนี้เพื่อน้องกิจกรรม เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 พร้อมกับมอบเงินสนับสนุนการศึกษาให้แก่โรงเรียนในพื้นที่ด้วยค่ะ นางนิภาธรรมบวร ผู้ช่วยผู้ว่าการ MEA หรือการไฟฟ้านครหลวงเปิดกิจกรรม ปั่นนี้เพื่อน้อง MEA Charity Bike Ride โดยมีชมรมจักรยาน สมาคมสโมสรการไฟฟ้านครหลวงมาร่วมให้ความรู้ปั่นปลอดภัยสร้างสุขภาพดี เพื่อเป็นการส่งเสริมประชาชนให้หันมาออกกำลังกาย มีสุขภาพที่แข็งแรงสำหรับกิจกรรมนี้ค่ะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 6 กันยายนจนถึงวันที่ 30 ธันวาคม 2567 ณ เส้นทางจักรยานบางขุนเทียนชายทะเลจำนวน 3,000 คนโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ สามารถติดต่อขอรับคูปองเช่าจักรยานได้ที่พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นกรุงเทพมหานคร เขตบางขุนเทียนได้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาสำหรับกิจกรรมไฮไลท์สำหรับนักปั่นที่มีการถ่ายรูปกับเสาไฟฟ้าปักกันคลื่น ซึ่งตั้งอยู่ปลายเส้นทางปั่นจักรยานค่ะ ก็สามารถแลกรับเครื่องดื่มได้ที่ร้านอาหารหวานโต้คลื่นได้ตลอดระยะเวลาการจัดกิจกรรมหรือจนกว่าจะครบ 3,000 สิทธิ์ค่ะ
กิจกรรม MEA Charity Bike Ride นะคะ หรือว่า MEA ปั่นนี้เพื่อน้องนะคะ วัตถุประสงค์แรกก็คือเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ เนื่องในพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบนะคะ 28 กรกฎาคม พศ 2567 ค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ การไฟฟ้านครหลวงก็มีการมอบเงินสนับสนุนให้กับโรงเรียน 3 โรงเรียนใน 3 จังหวัด ซึ่งอยู่ในเขตจำหน่ายของการไฟฟ้านครหลวงนะคะ แล้วก็ ในกิจกรรมนี้นะคะ นอกจากจะเป็นการปั่นจักรยานโดยทั่วไปแล้วนะคะ เรายังมีการให้ความรู้เพื่อให้นักปั่นจักรยานของเราเนี่ยได้ปั่นอย่างสนุกสนานและปลอดภัยด้วยค่ะ
โอกาสนี้ค่ะทาง MEA ได้มีการมอบเงินสนับสนุนการศึกษาให้แก่โรงเรียนคลองพิทยาลงกรณ์โรงเรียนวัดลากค้อนและโรงเรียนคลองลาดกระบังค่ะนำไปใช้ประโยชน์ในกิจกรรมการเรียนการสอนของนักเรียนต่อไปอีกด้วยค่ะ